ถ้า เราถามเขาว่าเต็งหรือลัง
พี่เขาให้ส่งกล้องไปเรื่อย
ตรงนิดนึงแต่มันคือคนรักของพวกเราที่เราต้องถามแบบว่า
ๆส่งไป
หรือลังเต็งหรือลังนะ
ส่งไป
น้องค่ายและพี่ค่ายและอื่นๆด้วย ไม่มี คนไปหมดเลย
เต็งหรือรังนกยูง
อันนี้เป็นใครเนี่ย
ไปไหนคะ
ส่งต่อไปได้
ส่งต่อไปเรื่อย
ไม่อยากไปเข้าน้ำ จะไปเข้าน้ำสามารถไปได้
ๆโอ้สภาพ
ทุกคนตื่นกันยังอ่ะอยู่ไหม
โอ้ย
ดวงดาราส่องแสงลงมา ในดวงตาเขาพลันเปลี่ยนสี มุ่งไปตามความฝันรำไร ในดวงใจเขามีจุดหมาย เห็นแสงดาว เหมือนคอยนำทาง
ของภาวะโลกร้อนอ่ะแสดงออกมาทางทางทางช่องทาง
รอนแรมตามป่าเขาลำเนาไพร
เสียงเท้าเรือด้วยก็เพื่อให้ ผิวนะคะ วันนี้บุคคลต้นแบบของเราก็คือทรายสกอตนะคะ
และในเมืองแสงไฟ
ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าคุณทรายสกอตเนี่ยเป็นคนที่อนุรักษ์ทะเลไทยโดยเฉพาะฝั่งอันดามัน
หลากสี คืนและวันล่วงผ่าน เลยไว
ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะครับ
การเวลาไม่เคยหลับไหล
ประวัติคร่าวๆนะครับ โจโฉสิประวัตินะครับ
เห็นผู้คน
สิ่งที่เขาทำมันคือการสืบทอดเจตนารมณ์ให้กับพวกเรา
ผู้คนเดินทาง
และสิ่งที่พวกเราต้องทำต่อก็คือการสืบทอดเจต้นารมณ์ของพี่ๆเขา
บนโลกใบนี มีอะไร มากมาย
ตามที่เราต้องการที่จะมาเลยครับขอบคุณ
ให้เรียน
วิธีการที่ไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่เขาเหมือนกันก็คือเขามี
แสวง ไปค้น
อุดมการณ์ที่จะสร้างคุณค่าให้กับ
และเดินทา
ธรรมชาติเหมือนกันเนาะ
ง หาชีวา
อืม
ให้ดวงวิญญาณ
เอ่อเมื่อพูดถึงไฟป่านะคะ คนเนี่ยก็จะมองว่าไฟป่าเนี่ยมันมีแต่โทษ แล้วก็สร้างความเสีย หายป่าเนี่ยถูกทำลาย แล้วก็สัตว์ป่าเนี่ยต้องหนีตายไม่มีที่อยู่อาศัย ซึ่งเราก็จะเห็นจากข่าวทั่วๆไปที่เห็นว่ามันมีความรุนแรง
ก็สู้ได้สุดใจเหมือนกัน ก็คือคนหายใจ ได้ไม่ดีเท่าไฟป่า
ตะวันส่องแสง
นะ
ก็ทำให้เกิดไฟฟ้าได้ เราก็ได้ไฟฟ้าอีกต่างหากเขื่อนทำไมมันดีจังเลย
ฝันรำไร
แล้วก็ แล้วมันแล้วมันก็จะชะลอการไหลของน้ำได้ชะลอได้แล้วก็สร้างไฟได้ชะลอได้สร้างไฟได้
ในดวงใจเขามีจุด หมาย
เขื่อนโคตรมีประโยชน์ แล้วก็
ต่างดวงคนหลากหลาย
หมายว่าในการบริโภคน้ำเอ๊ะ ท่านเนี่ยบริโภคน้ำจากเขื่อนหรือเปล่า เออบริโภคน้ำจากเขื่อนเนี่ยไม่ใช่น้ำประปาใช่หรือไม่
ต่างดวงใจเช่น
เออ
ต่าง
คำพูดมากมายความหมายอะไร
มีจุดหมายต่าง
ว่าเก่งมากๆก็คือแบบว่าขอแบบชมเชยน้องทั้งทั้งหมดเลยใช่ที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้อืมทั้งไฟป่าแล้วก็เขื่อน รู้สึกว่าพี่ได้ความรู้อะไรแบบเพิ่มมากขึ้น
บนโลกใบนี้
ก็ดีใจ
มีอะไรอีกมากมายให้เรียนรู้ แสวงหา ออกไปค้น และเดินทาง หาชีวา ให้ดวงวิญญาณ
ขอเพลงหน่อยครับ เหยื่อข้ามเหยื่อค่ะ
บนโลกใบนี้มีอะไรอีกมากมาย ให้เรียนรู้ แสวงหา ออกไปค้น และเดินทาง หาชีวา ให้ดวงวิญญาณ บนโลกใบนี้มีอะไรอีกมากมายให้เรียนรู้ แสวงหา ออกไปค้น และเดินทาง หาชีวา ให้ดวงวิญญาณ
คนเดียว อ๋อไม่เป็นไรนะเอ๋เราเกิดวันที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ท่านเห็นอยู่นะครับ ป่าเขียวด้านหน้านะครับ ก็เป็น ผืนป่าบริเวณแก่งลานยูงของอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ เคยมีโครงการ ที่จะทำ เขื่อนแม่วงนะครับ เพื่อใช้เก็บกักน้ำ ถ้าเกิดมีการสร้างจริงนะครับ ป่าที่ท่านเห็นอยู่นี่ ทั้งหมดนะครับ จะถูกน้ำท่วมทั้งหมด นะครับ ก็ นับหมื่นๆไร่นะครับ ซึ่ง ผลกระทบหรือความคุ้มค่า นะครับ ที่เราจะต้องสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติ นะครับ จาก ความต้องการเรื่องความสุขสบายของ มนุษย์นะครับ ก็ อยากให้ท่านนะครับ ลอง อาดูผืนป่าด้านหน้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ดูว่า ถ้ามนุษย์ยัง มีความต้องการที่ไม่สิ้นสุดนะครับ เราก็ จะต้องทำลายทรัพยากรธรรมชาติกันอีกมากมาย
ไกล จากภูเขา สายลมที่ไกลแสนไกล หากวันใดที่เธอได้พบผู้คนในป่าเธอนี้ให้ไกล พวกมนุษย์แสนใจร้ายและ ยกให้เธอเป็นดวงดาวดารายกให้ฟ้านภาอยู่ใกล้จันทร์ทอแสงลงมาให้ฉัน เสียที ยกให้เธอคือคนในดวงใจ
วิสุทธ์อาบำรุง มิสแกรนด์นนทบุรี
อยากมอบโลกทั้งใบส่งให้เธอเพียงความ
สมิงสมิงเขาขวาง มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
ชอบที่เธอส่งยิ้มเข้ามา ชอบแววตาที่มองด้วยใจ ชอบใบหน้าแก้มอันสดใส ชอบด้วยใจไม่ใช่หน้าตา ชอบที่เธอนิสัยดี เวลาที่เธอเอาใจใส่ เธอมันโคตรเป็นคนที่ใช่ มากกว่าคนที่ผ่านมา
ตัวผู้กับตัวเมียได้กัน อ่า
โดยทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยประมาณปีสอง
โลกสวยสดใสเมื่อพบเธอ วันนั้นเธอเดินมากับรอยยิ้ม เธอช่างสวยกว่าทุกสิ่ง นานานา อยากจับมือของเธอออกเดินทาง
แม่คนรู้จักในค่าย
อยาก ใกล้เธอ อยากขอให้เธอ อยู่เคียงข้างตลอดไป ชอบที่เธอส่งยิ้มเข้ามา
เราอย่าลืมเห็นใจธรรมชาติหรือว่าสิ่งรอบตัวเราด้วย อย่ายกตนเป็นที่ตั้ง
มาถึงตอนนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลยที่ ตั้งใจทำกิจกรรมค่ายทุกอย่าง
ที่สำรวจเมื่อวานเนาะที่เราเดินมอยหืดกัน แล้วก็เมื่อเช้า
สุขกับมันมากๆอืมพี่ประทับใจมากๆ ก็ต่อไปเรากลับบ้านกัน
กลับได้ยังอ่ะ
เอากลับก็จะกลับก็กลับ